การที่ จะยิ้มแย้มบ้างการที่ดู แจ่มใสล่าเริงอะไรต่ออะไรพวกนี้นี่ ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเป็นกิเลส แต่คนคนเอ่อถ้าไม่ฝึกฝนมาน่ะ แล้วก็ถ้ามีอาการอย่างนั้นใช่เป็นกิเลส แต่ผู้ที่ฝึกฝนมาเนี่ยแม้แสดงอาการอย่างนั้นแต่ไม่เป็นกิเลสก็ได้ เนี่ยมันมันเริ่มแล้วมันเริ่มมีสภาพที่แตกต่างแล้วแต่ดูสมมุติภายนอกแล้วเอ๊ะเหมือนมีกิเลสเลยอะ แต่ภายในจริงๆจิตไม่มี จิตมันเว้นออก จิตเว้นออกได้จริงๆนะอันนี้อาตมาพูดให้ฟัง ในฐานะของ กายยังไม่ออก แต่จิตออกแล้วนะในข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามก็คือ กายยังไม่ออก จิตก็ยังไม่ออกเอาละคราวนี้ นะลองลองลองสำรวจดูตัวเราเอง กายก็ยังไม่ออกก็คือยังติดหนุบหนับหนุบหนับ คือสมมุติเนี่ย ปรากฏว่า เราก็ยัง ไม่ค่อยดีเลยยังใช้ไม่ค่อยได้เลยสมมุติ บางทีเนี่ยจะกริยาอาการท่าทางก็ไม่สำรวม ก็ไม่ค่อยเข้าท่าเลย กายก็ไม่ออกนะแล้วจิตนี่ชัดเจนเลย เจ้าตัวเองนะจะรู้เองว่าจิตนี่ชัดเจนเลยว่าจิตเราเนี่ยแหละกระเปิ๊กกระป๊าบตามนั้นเลยอ่ะ สมมติว่าโกรธโหแสดงอาการโกรธออกมาให้เห็น ไปรักไปชอบใครก็โอ้โหแสดงอาการออกมาให้เห็นเลยทั้งกายทั้งจิตเนี่ยมันออกมาให้เห็นชัดๆเลย ออกตามอาการที่เป็นเลย ประเภทนี้แย่ที่สุดแล้วมั้ง <laughs> กายก็ยังไม่ออกจิตก็ยังไม่ออก นะอันนี้อันนี้ต้องถือว่ายังปุถุอยู่มากเลย นะพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า คือไม่ได้อาศัยอยู่ในที่อันสงัดคำว่าที่อันสงัด นะไม่จำเป็นต้องเป็นป่าหรอกนะแต่ในที่นี้บอกว่าเป็นป่าและราวป่า แล้วเขายังตรึกถึงกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก นะอันเนี้ย ที่อันสงัดนี่หมายถึงว่าที่ที่มัน อะไรอ่ะ ไม่ไปมีสิ่งที่ยั่วยุอะไร ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นกายใจอะไรของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้นแหละ เราอยู่ในสถานที่ที่มันเออสงัดนี่ก็คือมันมันเว้นออกจากพวกนี้มาสถานที่นะ อย่างเงี้ยมีเครื่องป้องกันมีศีลมีตบะมีอะไรสถานที่นั้นๆที่ช่วยเราได้ขนาดหนึ่งแล้ว แต่อันนี้นี่กายก็ยังไม่ไม่ออกจากที่สงัดเอ่อยังไม่ออกจากที่เหล่านั้นเลยเพื่อที่จะมาหาที่สงัด เสร็จแล้วจิตอีก จิตน่ะอยู่ในสถานที่อย่างนั้นแล้วปรากฏว่า จิตก็โอ้โหไปตามเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในโลกสังคมโลกีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็โดนยั่วย้อมแล้วก็ไปตามโลกหมุนไปตามโลกโลกีต่างๆซึ่งจะให้เห็นเลยว่าพวกนี้โอกาสที่จะดิ้นหลุดยากมากๆยากมากๆเพราะ เพราะไม่ไม่มีอะไรช่วยอ่ะไม่มีตัวช่วยไม่มีอะไรเอื้ออำนวย นะอย่างที่เขาบอกว่าอะไรนะ คนเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมถ้าเหมือนกับเราไปตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันแย่แล้วอ่ะแล้วจิตเราก็ไม่เข้มแข็งด้วย จิตเราก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้ นะมันก็ไปอยู่ในวงล้อมนั้นแล้วเขาล้อมเสร็จ ไปไปมาๆเนี่ยตอนแรกเขาก็ล้อมไปล้อมมา ไปไปมาเรา จะไปล้อมเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือไปไปมามันกลายเป็นเราเนี่ยไปเป็นพรรคไปเป็นพวกกับเขาเลย ซึ่งอันนี้หมายถึงว่าถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะคนนั้นก็ไม่ดีตามไปด้วย นะจนกระทั่งถึงสุดท้ายเนี่ยก็คือ กายออกไปแล้วจิตก็ออกไปแล้วด้วย อันนี้คือผู้ที่ ลงตัวที่สุด นะคือผู้ที่เสพเสนาสนะอันสงัดเป็นป่าและราวป่าแล้ว เขาตึกถึงเนกขัมมะวิตก อัพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกบ้าง ในที่เสนาสนะนั้นๆหมายถึงว่า ถ้าพูดเป็นทั้ง ทั้งสมมุติทั้งปรมัตถ์เนี่ยก็คือสามารถมาอยู่วัดได้อ่าอย่างนี้นี่กายออกมาแล้ว เสร็จไม่เพียงแต่อยู่วัดเท่านั้น นะใจก็อยู่วัดด้วย ไม่ใช่เอาตัวมาวัดแต่ใจไปอยู่ที่บ้าน มีบ่อยอันนี้มีบ่อย บางคนเนี่ยเอาตัวมาวัดแต่ใจอยู่ที่บ้าน นะยังห่วงเรื่องนั้นยังห่วงเรื่องนี้ ห่วงบางทีเรื่องทำมาหากิน บางทีก็ห่วงลูกๆจะลูกหมาลูกแมวจะอะไรก็แล้วแต่นะ บางทีเลี้ยงไว้ที่บ้านโอ้ไปอยู่ที่ไหนนี่ไอ้เรื่องพวกนี้มันตามไปถึงที่นั่นน่ะ บางทีเนี่ยจะไปโน่นไปเยี่ยมญาติไป ทำธุระไปอะไรมันไม่วายมันต้องคอยคิดอยู่โอ้ยเดี๋ยว มีใครเอาข้าวให้กินไหมมีใครดูแลไหมอะไรต่ออะไรเจ้าห่วงอยู่เงี้ย คือกายออกมาแต่ใจไม่ออก เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเราต้องเอาทั้งกายออกมาแล้ว อยู่วัดแล้วก็ เอาใจทำใจให้เป็นวัดด้วย นะไม่ใช่อยู่วัดแต่ใจเป็นบ้านอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพอมาอยู่วัดคราวนี้หลายคนเลยที่อาตมาเห็นตัวอย่างมาไม่น้อยเลย คือใหม่ๆเนี่ย บอกแล้วมันแปลกหูแปลกตาบ้าง นะเจอไอ้ดูเจอไอ้นี่โอ้โหอะไรก็รู้สึกแม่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 ชอบชอบชอบดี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  แต่พอปิติพวกเนี้ยไอ้ใหม่ๆเนี่ยจะมีปิติ ของแปลกของใหม่อะไรพวกเนี้ยมันเกื้อกูลอยู่ ทำให้มีพลังในการที่โอ้โหอะไรอะไรก็ดีๆจริงนะเจออุปสรรคบ้างเจอปัญหาบ้างนะแต่มันมีพลังปิติของใหม่เนี่ยพลังปิติพวกเนี้ยมันทำให้คุณก็เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะทนได้ นะแล้วก็ขยันขันแข็งได้อะไรได้ แต่พอต่อไปนะคุณอยู่ไปสักระยะหนึ่งคุณอยู่ไปสักระยะหนึ่งปิติคุณชัก หดละชักหดละปิติมันจะลดลงไปเอง แม้ว่าคุณไม่อยากจะลดมันหรอกแต่ บอกแล้วเหมือนกับดูหนังรอบสองแล้ว ดูหนังรอบสามแล้วดูหนังรอบสี่แล้วไอ้เรื่องไอ้ความสนุกสนานความอะไรมันชักลดลงไปเอง ปิติก็เหมือนกัน เพราะพอคุณอยู่ไปอยู่ไปอ่ะไอ้นี่ก็รู้แล้วอ่ะไอ้โน่นก็รู้แล้วอ่ะ อ่าหรือว่าไอ้นี่ก็ได้ปิติไปแล้วอ่ะพอซ้ำอีกก็ อย่างเช่นบางคนโอ้โหอยู่วัดได้ มาใหม่ๆกินมื้อเดียวได้โอ้ดีใจยังเลยกินมื้อเดียวได้ นะพอเอาวันที่สองกินมื้อเดียวได้อีกเอาวันที่สามกินมื้อเดียวได้อีก บางทีสักสี่วันสักห้าวันคราวนี้ก็ มันเป็นยังไงแล้วก็มันมื้อเดียวได้อยู่เรื่อยได้อยู่เรื่อยได้อยู่เรื่อยก็ชักเฉยๆแล้ว มาปิติมันจะลดลงมา คราวนี้แหละพอคุณอยู่ไปสักระยะ ปิติคุณเริ่มลดลงโอ้โห อาตมาเคยเปรียบไว้บ่อยๆนะคนเราเนี่ยปิติมันสามารถจะกลบคุณได้นะกลบกลบไอ้ความไม่ยินดีกลบความไม่พอใจ กลบความอึดอัดขัดเคืองของคุณมันกลบได้นะปิติเนี่ย พลังของปิติตอนใหม่ๆเปรียบเหมือนกับบอกแล้วน้ำมันขึ้นแหมตอนน้ำขึ้น หุ้นขึ้นอย่างเงี้ย <laughs> นะตอนน้ำขึ้นตอนหุ้นขึ้น โอ้โหไอ้ตอที่มีอยู่เยอะแยะเลยนะตอใต้น้ำเนี่ยนะโอ้โหปักไว้เต็มเลยนะแต่น้ำขึ้นนี่เป็นไง ตอหายหมดเลย เพราะว่าน้ำมันท่วม ตอไปหมดอ่ะ เพราะตอมันก็เลยจมอยู่ใต้น้ำหมด เพราะไอ้ตอนมีปิติเนี่ยอาตมาบอกตอจะเยอะแยะยังไงเนี่ยคือเนี่ยอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาเข้ามาคุณโอ้ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยวนได้ให้อภัยได้ นะไม่ถือสาอ่าปิติมันมี มันก็เลยแบบแหมทำใจได้ง่ายมากเลย แต่พอบอกแล้วคราวนี้ปิติค่อยๆลดแล้ว คุณอยู่ไปนะปิติค่อยๆลดลงน้ำค่อยๆลดลงแล้ว คราวนี้ไอ้ตอไหนที่สูงที่สุดอะเริ่มโผล่ให้เห็นก่อน <laughs> ตอไหนอะที่ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยที่มันสูงที่สุด นะก็แล้วแต่นะ ถ้าบางคนเป็นสายโทสะโอ้โหตออึดอัดขัดเคืองไม่ชอบใจนี่สูงกว่าตออื่นเลย เอาสิพอพอน้ำของปิติเริ่มลดปั๊บ ตอนี้โผล่ก่อนเลย คราวนี้พอไปเจอใครทำอะไรให้ไม่ถูกใจหรือโดนขัดใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง เริ่มเริ่มขึ้นแล้วคราวนี้ เพราะว่าบอกแล้วไงปิติมันเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว เพราะมันเริ่มอยู่นานวันนานเดือนนานปีเข้า เพราะฉะนั้นคราวนี้พอคุณเจออุปสรรคคุณเจอปัญหานี่โอ้โหมันมันมีพลังเลย ยิ่งถ้าปิติคุณลดลงไปอีกลดลงไปอีกลดลงไปอีกนะคราวนี้ไอ้ตอที่สูงที่สุดคุณเห็นก่อนใช่ไหมไอ้ตอที่ต่ำกว่าไอ้นี้ลงมาหน่อยเริ่มโผล่เริ่มโผล่เริ่มโผล่โอ้โหเยอะไปหมดเลย วันบางคนปรากฏว่าโอ้โหยิ่งเหมือนกับว่า ยิ่งปฏิบัติธรรมนานไปนานไปโอ้โหรู้สึกว่ามันทุกข์มันยากมันลำบากมากขึ้นเรื่อยๆนะ บางคนจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็พลังก็เหมือนกับโอ้โหทำไมมันมันหมดพลังไปเรื่อยหมดพลังไปเรื่อย พลังมันจะน้อยลง แม้แต่ก่อนนี้เคยกินมื้อเดียวได้เดี๋ยวนี้โอ้โหชักไม่ไหวแล้ว ที่ไม่ไหวเพราะว่านี่แหละพลังของปิติเนี่ยมันเริ่มลดลง ส่วนไอ้อุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ยมันเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ยิ่งคุณเองคุณก็คลายใจไม่เก่งด้วยคุณก็วางใจไม่ค่อยได้ด้วย แล้วคุณก็ไม่รู้สัจจะอันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคราวนี้โอ้โหมองไปซ้ายมองไปขวามองไปหน้ามองไปหลังตอทั้งนั้นเลย คุณเจอแต่ตอทั้งนั้นเลยคราวนี้ คำว่าเจอตอทั้งนั้นเลยก็คือ ไปงี้ก็โอ้โหไม่ยินดีไม่พอใจเลย ไปอย่างนี้ก็ไม่ยินดีไม่พอใจเลยเพราะชักเดี๋ยวซ้ายแล้วขวานี่ เรื่องไม่ยินดีไม่พอใจไม่สมใจอ่ะหรือว่าเรื่องที่ผิดหวังเนี่ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ เริ่มเริ่มทุกข์เริ่มกุ้มเริ่มเครียด เริ่มเครียดเลยจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่จะ ได้ทั้งเว้นออกมาแล้วแล้วก็ต้องให้จิตเนี่ยเว้นออกมาด้วยเนี่ยทั้งกายทั้งใจนี่นะ จะต้องฝึกฝน ฝึกฝนยังไงคราวนี้ เวลาเจอ เรื่องของราคะก็ตามเรื่องของโทสะก็ตามเรื่องของอัตตามานะก็ตามพอเจอปั๊บ จับอารมณ์จิตให้ได้เลย นะพอจับได้แล้วคราวนี้ก็สู้ สู้ อย่ายอมแพ้หรือว่าอย่าไปท้อถอยแล้วพอสู้แล้วอาตมาบอกแล้วแค่คุณเริ่มสู้เท่านั้น คุณ ควรมีปิติแล้วเพราะ ตราบใดที่เราเห็นกิเลสเราแล้วเราสู้นี่อ่าแสดงว่าเรายังใช้ได้ แสดงว่าเรายังมีพลัง อันเนี้ยเราน่าจะภูมิใจ ว่าอ๋อ ถ้าเรายอมแพ้เลยสิ อย่างนี้แสดงว่าเราไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ความเลย แต่ปรากฏว่าเราเห็นปั๊บเอาเราสู้อ่ะ เพราะเมื่อเราสู้นี่แสดงว่าอ้าวเรายัง ไม่แพ้มันหรอก แสดงว่าเรายังมีฤทธิ์ทางใจของเราอยู่ที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย ใช่ไหมอย่างเช่น เราไปเจอใครเนี่ย ทำให้เราโกรธทำให้เราไม่ถูกใจ ทำให้เราไม่ชอบใจขึ้นมา ปรากฏว่าพอเจอปั๊บ นะไม่ใช่ไปจัดการเขาเรารีบเลยโอ้โหใจเราไม่ดีแล้วตอนนี้ นะแล้วเราก็ปรับพยายามหาทางแก้ โดยที่คุณจะแบบว่า กดข่มไปเลยเอา นะบอกเอ้ย ช่างฮะ ไม่ต้องไปคิดถึงไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปอะไร นะเราไม่อยากทุกข์เราไม่อยากกุ้ม อันนี้คุณจะใช้สมถะไปเลยก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณสมถะได้คุณก็จะสบายใจขึ้น แต่ ไม่ไม่แนะนำที่จะใช้แต่สมถะ อยากจะแนะนำให้ใช้ปัญญา ใช้การพิจารณาเราเจออะไรที่ไม่ถูกใจไม่ชอบใจขึ้นมาปั๊บพิจารณา นะโอ้โหคุณฟังธรรมไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอะนะพิจารณาขึ้นมาเลยบอกโอ้โหเนี่ยเราไม่ชอบใจ เราก็ทุกข์เอง เขาก็สบายเฉิบไปเลยอ่ะ อ่า เสร็จแล้วอ้าวเราทุกข์เราก็ซวยเองแล้วเรื่องอะไร เราทำไมจะต้องมาคิดให้มันทุกข์ให้มันกุ้มเพราะเรายิ่งคิดในเรื่องเลวร้ายใจเราก็ยิ่งเลวร้าย เราก็ต้องทุกข์เอง เพราะเรื่องอะไรเราจะต้องมาคิดให้มันเลวร้าย เพราะฉะนั้นถ้าแม้เขาทำไม่ดีจริงก็ตาม มาวิบากกรรมเขาก็จะมีเอง เราไม่ต้อง ไปร่วมวิบากกับเขา เนี่ยมันคิดมันพิจารณาไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะจิตที่ไม่ชอบใจจิตที่อึดอัดขัดเคืองมันจะลดลงลดลง ซึ่งนั่นแหละ ขณะที่เราทำใจอย่างนี้ได้ ให้คุณบอกตัวเองเลยว่า เออ แหมเราเรา ได้มรรคผลแน่ถ้าอย่างนี้ มรรคผลเราจะต้องเพิ่มขึ้น นะตอนนี้แหละที่คุณจะมี ปิติ ยิ่งถ้าคุณพิจารณาแล้วคุณ ตัดใจได้คุณลด ลดไอ้ความรู้สึก ไม่ดีเนี่ยลงไปได้ นั่นแหละปิติจะเกิดขึ้น ยิ่งพอคุณชัดเจนแล้วแล้วคุณตัดตัดใจได้คุณวางใจได้อะพูดง่ายๆคุณไม่ต้องมีวิตกวิจารอีกแล้ว เพราะมันชัดแล้วนี่ว่าเรื่องอะไรเราจะไปโกรธเขาให้เราขาดทุนให้เราทุกข์ นะคุณชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะจบเลยมันเลิกวิตกวิจารอีกแล้วนะ มันเลิกที่จะต้องคิดพิจารณาอะไรต่อไปอีกแล้ว เพราะว่าคิดแค่นี้โอ้โหรู้แล้วเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นพอตัดใจตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีปิติมีสุขเกิดขึ้นทันทีเลย สบายเลยอาการอารมณ์ของจิตนี่คุณจะเห็นเลยว่าโอ้โหเราไม่ต้องไปโกรธเขาเราไม่ต้องไปถือสาเขาที่โอ้โหใจมันเบาขึ้นเลย นะมันผ่องใสขึ้นมาทันที แล้วคุณก็จะจับอารมณ์อาการปิติพวกนี้ได้ด้วย พอจับได้ปั๊บ คุณก็ยิ่งเห็นเลยว่าโอ้โหอาการอย่างนี้มันสบายกับกันเยอะเลย เพราะนั้นเรื่องอะไรอ่ะจะไปเอาอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ดีอย่างนี้สิบอกว่าเจ๋งมากๆเลย เพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะยิ่ง อยากจะทำอย่างเงี้ยให้ได้เพิ่มขึ้น ให้ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยต่อให้อีกหน่อยปิติลดลงนะแต่เขาก็ยัง จำสภาพของความสบายใจของความเบาใจอย่างนี้ได้ เขาก็ยังพยายามที่จะเอาลักษณะของความสบายใจของความเบาใจอย่างนั้นนะ เก็บเอาไว้รักษาเอาไว้ให้ได้ เพราะแม้ปิติลดลงก็เหอะ อย่างน้อยๆเขาจะมีความเบาใจที่เป็นอุเบกขา จะเป็นอุเบกขาเนี่ยอยู่ในใจ ไม่เอาไม่เอาตัวทุกข์ตัวกุ้มเข้ามา แต่จะเอาตัวปิติตัวสุขเข้ามาแต่รู้ว่าในที่สุดปิติสุขพวกนี้มันจะ ลดไปเอง เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเขาก็จะเหลืออุเบกขาอยู่ในใจได้ ก็ทำให้อย่างน้อยๆก็ไม่ทุกข์ไม่กุ้มในเรื่องนั้นๆ นะเพราะฉะนั้นบุคคล สี่ประเภทเนี่ยประเภทสุดท้ายนี่ การที่เราเนี่ยมาฝึกฝนมาฟังธรรมแล้วก็มาปฏิบัติธรรม ต้องทำให้ได้ นะบุคคลประเภทที่สี่เนี่ย กายก็ออกแล้วแล้วจิตก็ต้องออกด้วยแต่จิตเนี่ยไม่ได้ออกทีเดียวครั้งเดียวได้เลย เราต้องฝึกฝนจนกระทั่งเนี่ยมันก็ค่อยออกค่อยๆออกค่อยๆออก แล้วจิตเราเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งทั้งสี่พวกเนี้ย ทั้งลักษณะสี่จำพวกเนี้ยพระเจ้าท่านก็ตรัสว่าเนี่ยจะมีปรากฏในโลกนี้ซึ่งเราเองเนี่ยเราจะหนีไม่พ้นหรอก ไม่ประเภทใดก็ประเภทหนึ่ง ถ้าพูดโดยรวมๆนะ แต่ถ้าคุณแยกประเภทคราวนี้คุณจะยิ่งเห็นชัดเพราะ บางประเภทบางเรื่อง บางเรื่องเนี่ย ไปดูเหอะ กายก็ยังไม่ออกจิตก็ยังไม่ออก บางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นสักกายะ คือเรื่องที่เรายังติดอยู่มากอะ เรื่องไหนที่เรายังติดอยู่มากอะอย่างเช่นบางคนนะยกตัวอย่างนะบางคนติดหนังติดละครมากติดเพลงมากอะไรเงี้ย เพราะคนนั้นน่ะอันนี้เป็นสักกายะของคนนั้นนะ เพราะคุณเห็นเออบางทีกายก็ยังไม่อยากจะออกอะ จิตก็ยิ่งยังไม่อยากจะออกใหญ่เลย ไปดูเหอะ ส่วนเรื่องไหนที่บางทีเราเองอ่ะมันอาจจะสะสม การต่อสู้ สะสมบุญบารมีมาแล้ว เรื่องไหนที่เราไม่ค่อยติด อ่าอย่างบางคนเนี่ยสมมุติว่าสามเรื่องง่ายๆเรื่องกาม เรื่องโทสะ เรื่องมานะสมมุติว่าสามเรื่องนี้ บางคนเนี่ยเรื่องกามโอ้ไม่เท่าไหร่ แต่แรงเรื่องโทสะ อ่า นะจะไปให้ไปรักไปติดไปชอบใครนี่ไม่ไม่ ยังไม่มีตัวตน ยังไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งอะไรกับใคร แต่ตัวโทสะนี่รุนแรงเหลือเกิน เพราะคนนี้พอไปสำรวจเจอก็จะเห็นโอ้โหตัวนี้ของเราตัวเบ้งตัวใหญ่เหลือเกิน เพราะฉะนั้นคนนี้จะอดใจไม่ค่อยเก่ง พอใครมาทำให้ ไม่เป็นไปดังใจใครขัดใจบ้างโกรธง่ายถือสาง่าย เอาเรื่องเขาเนี่ยเนี่ย พอไปสำรวจเรื่องนี้เห็นเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้ทำไม เราถึงโกรธง่ายจังเลย นะแต่บางทีบอกว่าจะไปให้รักไปชอบใครนี่โอ้ไม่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 เอาไม่เอา เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของคนไหนก็คนนั้นเพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แล้วถ้าอันนี้แยกแยกสายใหญ่ๆให้ฟังแต่ในสายใหญ่ๆนี่จะต้องไปแยกเรื่องเจาะลงไปอีกว่าเรื่องไหนอ่ะ เรื่องกิน เรื่องนอน เรื่องงาน เรื่องเที่ยวเตะเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไร เจาะลงไปอีกเพราะแต่ละเรื่องจะไม่เท่ากันอีกว่า เราเป็นบุคคลสี่ประเภทเนี่ยอยู่ เอ่อเรื่องไหนเราเป็นบุคคลประเภทไหน เพราะเรื่องที่เราเนี่ยต่อสู้ แล้วเราก็พยายาม สู้มาเรื่อยสู้มาตลอดเลยเรื่องนั้นน่ะกายเราก็มักจะออกได้ จิตเราก็มักจะออกได้จากเรื่องนั้น นะหรือบางทีบอกแล้วกายออกได้แต่จิตออกไม่ได้ หรือ จิตออกได้ แต่กายออกไม่ได้อะไรเงี้ย ไปสำรวจดูอันนี้นะ เพราะว่าของใครของมัน ถ้าถ้าถ้าเราเข้าใจอันนี้แล้วนะ อาตมาอยากจะบอกเลยว่า บางทีเนี่ยแทบคุณไม่ต้องคิดเลย ถ้าถ้าคุณเข้าใจทั้งทั้งสี่หัวข้อนี้แล้ว บางทีเนี่ยคุณไปผัสสะเรื่องอะไรปั๊บ สี่หัวข้อนี้เหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะ ปั๊บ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 บอกบอกออกมาเลยว่าตอนนี้เราประเภทไหน เนี่ยเนี่ยในในผัสสะที่เรากำลังเจอนี่ มันจะบอกออกมาทันทีเลย พอบอกออกมาปั๊บเรารู้แล้วนี่ว่าโอ้โหเรากำลังเป็นบุคคลประเภทไหนเพราะฉะนั้นจะแก้ยังไง จะตามมา ถ้ากายยังไม่ออกจิตออกแล้วอ่ะคุณก็ตอนนี้ยังขาดสมมุติอยู่ แสดงว่าสมมุติคุณยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับสมมุติเราให้ดีขึ้น อ่า แต่ถ้า กายออกแล้วแต่จิตยังไม่ออกเอ้าสมมุติดีแล้วนี่คราวนี้ แต่ปรมัตถ์ยังแย่มากเลยเรื่องนี้ คนอื่นไม่รู้เรานะ อ่าสมมุติว่าอาตมาเป็นนักบวชแล้วเนี่ยสมมติว่ากายออกแล้ว แต่จิตยังไม่ออกเนี่ยคุณ ใครมีเจโตปริยญาณ ใครสามารถยังจิตอาตมาได้บ้าง เพราะว่าบางทีก็ไม่รู้ด้วยกับเราหรอก เขาก็นึกว่าเอาเอาโอ้โหท่านท่านท่านบวชมาหลายพรรษาแล้วนี่แหมท่านคงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะเขาก็เดาๆไปเท่านั้นเองแต่ความจริงก็ไม่รู้หรอกว่าจิตอาตมาจะยังไง บางครั้งเนี่ยทำเป็นยิ้มยิ้มให้คุณเนี่ย อาจจะไม่ชอบใจอยู่ข้างในก็ได้นะ อ่า ใช่ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยโดยกายภายนอกดูก็ดีนะ หลอกคนอื่นก็หลอกได้ด้วย อ่าจริงๆถ้าใครฝึกฝึกมาใครพยายามควบคุมพยายามบังคับมาเนี่ย คนอื่นไม่รู้ได้หรอก มันถึงบอกว่า อาตมายังเคยเลยเคยเล่าให้ฟัง มีอยู่คราวหนึ่งนะอันนี้ยกตัวอย่างสรุปให้ฟังด้วย มีอยู่คราวหนึ่ง โอ้โหอาตมาไม่ชอบใจสิกขามารูปหนึ่ง เนี่ยตอนตอนอยู่สันติอโศกนี่แหละไม่ชอบใจสิกขามารูปหนึ่งเพราะรู้สึกว่าที่สิกขามาพูดมาเนี่ยโอ้โหดูหมิ่นอาตมามาก อาตมารู้สึกอย่างนั้นนะ โอ้โหมันขึ้นแล้วนะข้างในนี่มันขึ้นแล้ว ข้างในนี่อึดอัดแล้วไม่ชอบใจแล้ว ใจจริงๆเนี่ยอยากจะอยากจะ อ้าปากว่ากลับไปมั่งนะ แต่รู้ว่าใจอย่างนี้ของเรามันไม่ดี ก็เลยพยายามควบคุมควบคุม ให้อยู่ในใจ เสร็จแล้วกายภายนอกเนี่ยคือวาจานี่ไม่ยอมพูดแล้วเพราะรู้ว่าตอนนั้นพูดไม่ได้ถ้าพูดเนี่ยมันทนไม่ได้แน่ ก็เลยไม่ยอมพูดเป็นวาจาออกไป แล้วก็พยายามควบคุมภายนอกพยายามทำเป็นนั่งเฉยๆทำเป็นใจเย็นๆฟังดีๆ ยิ้มไม่ออกหรอกนะตอนนั้นน่ะยิ้มไม่ออกแต่คนที่ดูภายนอกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเราไม่พอใจอยู่ข้างใน นั่นแหละก็ทำเป็นนั่ง ฟังไปอย่างนั้นน่ะ แต่โอ้โหข้างในนี่คิดอย่างนี้เถียงใหญ่เลยนะโอ้โหว่าใหญ่เลย ปรากฏว่าเนี่ยขนาดว่าออกจากที่ประชุมแล้วก็เหอะ ใจยังไม่ยอมเลยนะ แต่ไม่มีใครรู้ด้วยเลย ไม่มีใครรู้ด้วย จนกระทั่งโอ้โหต้องมาต่อสู้กับใจทีหลังอีก เนี่ยอันเนี้ยเราจะรู้แล้วว่า กายเราเนี่ยเอาละมันมันสมมุติมันดีอยู่แหละ คนอื่นเขาเขาไม่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยโกรธแล้วหรือว่าไม่ชอบใจอะไรไปแล้วคนอื่นเขาไม่รู้ แต่เรารู้ใจเราเอง ว่าใจเรามันยังไม่ดีมันยังใช้ไม่ได้ แล้วก็เลยมาปรับมาปรับที่ปรมัตถ์นี่ ที่จะทำให้มันดีให้ได้ปรับ นะจะให้อภัยหรือจะหาเหตุผลที่จะทำให้เออนะอย่าไปถือสาหรืออย่าไปขุ่นเคือง อะไรต่ออะไรเนี่ยก็จนกระทั่งค่อยๆลดลงค่อยๆลงถึงจะวางใจลงไปได้ เพราะเนี่ยมันจะต้องฝึกฝึกจนกว่าทั้งกายทั้งใจเราเนี่ย ลงตัวด้วยกัน ซึ่งคราวนี้ถ้าคุณฝึกได้ลงตัวแล้ว โอ้ยคุณสบายมากเลย แล้วจริงๆคุณจะพูดคุณจะทำอะไรคุณจะ ไปที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ตาม ถ้าคุณทำสองอย่างนี้ทั้งกายทั้งใจลงตัวได้แล้ว มันไปเลยมันไปแบบชนิดที่เรียกว่า จะ เอ่อ รอบคอบก็ตามจะไม่ประมาทก็ตามความระมัดระวังก็ตามมันจะมีไปด้วยกันเลยโอกาสที่คุณจะผิดพลาด โอกาสที่คุณจะทำให้คนอื่นเนี่ยโกรธโมโหหรือคุณจะทำอะไรที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดจะน้อยลงเรื่อยๆนะถ้าถ้ากายกับใจคุณทำได้ลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะ โอกาสที่คนอื่นเนี่ยแม้แต่จะมาโกรธมาเกลียดชังมาถือสาเราจะลดลงเรื่อยๆเลยจะลดลงเรื่อยๆเพราะเมื่อใครก็ตามทำกายกับใจเนี่ยนะได้ทั้งสมมุติได้ทั้งปรมัตถ์ ที่ดีขึ้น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 ขึ้นมาแล้ว กิริยาอาการการพูดจา แม้แต่ เอ่อ รังสีรัศมีที่จะออกไปทางจิตเราเนี่ยซึ่งบางทีคนอื่นเขาจะรับรับไปโดยที่บางคนเขาก็มีเซนส์เขารับไปได้เนี่ย เขาจะรับไปในทางที่ดีงาม เพราะนั้น คนนั้นน่ะ ไม่เพียงแต่ เพิ่มภูมิเพิ่ม คุณธรรมของตัวเองขึ้นไปได้เท่านั้นนะ ยังจะช่วยเหลือคนอื่น ยังจะช่วยหมู่กลุ่มเนี่ย ให้ ให้อะไรให้ สงบสุข ให้ร่มเย็นให้สมานให้สามัคคีกันได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วมันจะเป็นจริงมันเป็นไปตามธรรม ที่คนไหนมีจริงก็เป็นจริง คนไหนยังไม่ลงตัว ก็ต้องมัน จับ จุดที่ตัวเราบกพร่องให้ได้แล้วก็ปรับแก้ จริงๆเนี่ยอาตมาว่าพวกเราเนี่ยในในที่นี้เนี่ย ปฏิบัติธรรมหรือว่าฟังธรรมมาถึงขนาดนี้แล้ว บอกได้เลยว่า รู้ตัวเองพอสมควรแล้ว อะไรที่ไม่ดีอะไรที่เรายังแย่อยู่เนี่ยรู้แล้ว ตอนนี้เหลืออยู่อย่างเดียว เหลืออะไร เออ เหลือว่า จะยอมไหม จะยอมที่จะ แหมจัดการมันไหมเท่านั้นแหละคุณ ถ้าคุณยังไม่ยอมเนี่ยคุณก็ ยังยังอยากสบายอ่ะ จะปล่อยมันไปจะปล่อยมันไป จนกว่าเดี๋ยวคุณไปเห็นทุกข์คุณไปเจอผัสสะอะไรที่ทำให้คุณทุกข์แล้วคราวนี้คุณเห็นแล้วคุณถึงจะโอ้โหปล่อยต่อไปไม่ได้แล้วขืนปล่อยต่อไปนี่เราจะเสื่อมลงเราจะต่ำลง เพราะฉะนั้นคราวนี้ ไม่ยอมแล้ว มันก็จะพยายามแล้วสู้กับกิเลสแล้วก็ปรับแก้กิเลสขึ้นมา แล้วคราวนี้คนนี้ก็ จะปรับขึ้นมาได้จะแก้ขึ้นมาได้ จนได้ขึ้นมาขนาดนึงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาติดแป้นใหม่อีก ติดแป้นใหม่สุขสบายจนกระทั่งเอาละชักชักจะเสื่อมลงอีกแล้ว ชักจะรู้แล้วว่าเอ้ยปล่อยต่อไปแย่อีกแล้วนะ ก็กระเตื้องขึ้นมาใหม่จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในชีวิตของแต่ละคน มันไม่หยุดไอ้ประเด็นนี้มันไม่หยุดเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ ขั้นตอนเป็นเหมือนกับหลักการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งพอทำไปแล้วมันก็เสวยสุขมันก็สบาย ขนาดพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้เสร็จโอ้โหยังเสวยวิมุตติสุขตั้งสี่สิบเก้าวันเนี่ย คุณคิดดูเอาก็แล้วกัน ว่ามันมันมันเป็น มันเป็นเหมือนกับ ผลพลอยได้อย่างหนึ่งว่าเราทำอะไรได้แล้วเนี่ยยิ่งได้โดยปรมัตถ์แล้วเนี่ยมันจะมีปิติมีสุขบอกแล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณอิ่มอกอิ่มใจคุณจะสบายไประยะหนึ่งไอ้ความสบายไประยะหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็เลยชักเผลอๆเรายังไม่เก่งเนี่ยมันเผลอๆมันเสพสบายจนเกินพอเกินปั๊บคุณจะเสื่อมลง คุณจะย่อหย่อนนั่นเอง พอคุณสบายเกินมันจะย่อหย่อนแล้วมันจะเริ่มตกลง พอตกลงครั้งที่เดี๋ยวคุณเริ่มรู้ตัว พอรู้ตัวก็โอ้โหตายละตายละมันจะถีบตัวขึ้นมาใหม่ ก็ต้องเคร่งครัดกับตัวเองแล้วก็อะไรอ่ะ เอาจริงเอาจังกับตัวเองเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่ให้มันมันขยับขึ้นมา จะเป็นอย่างเงี้ยในการปฏิบัติธรรม จนกว่าคุณจะถึงที่สุด จบกิจสิ้นภาระ ในชาตินั้นๆนะเอ้าวันนี้ก็ฝากบุคคลสี่ประเภทนี้เอาไว้ให้พวกเราก็แล้วกัน